คิดยกกำลังสองทุกๆวันศุกร์นะคะดิฉันคุยกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ มีเกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะมาฝากมากมายนะคะวันนี้เรื่องสำคัญค่ะปัญหาคอร์รัปชันที่การจัดอันดับล่าสุดปรากฏว่าอันดับของไทยแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับ สองถึงสาม ปีที่แล้วแย่ขนาดไหนคะอาจารย์คะ
ครับจะเรียกว่าแย่ขนาดไหนก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับเรารู้จักประเทศอย่างโคลัมเบียนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเทศของดินแดนมาเฟียประเทศค้ายาเสพติดปีนี้ประเทศไทยมีอันดับ การต่อต้านคอร์รัปชันนะครับหรือดัชนีความโปร่งใสที่จัดโดยองค์การความโปร่งใสสากลนะครับ Transparency International เราต่ำกว่าโคลัมเบียเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่ำกว่าหลายประเทศในเอเชียที่เป็นเพื่อนบ้านเราด้วยซ้ำต่ำกว่าจีนนะครับอันดับเราเคยดีๆอยู่อันดับห้าสิบกว่าเกือบเกือบหกสิบนะครับห้าสิบเก้าแต่หลังจากนั้นเราก็มีอันดับตกลงตกลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับปีที่แล้วอันดับเราอยู่ที่อันดับแปดสิบแปดของโลกนะครับและปัจจุบันปีล่าสุดที่มีผลการจัดอันดับออกมาไม่กี่วันก่อนนะครับอันดับของเราล่วงไปถึงอันดับเกินร้อยแล้วครับอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยสองครับซึ่งการที่คอร์รัปชันมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ส่งผลต่อประเทศหลายอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่คนจะเป็นห่วงกันแล้วว่าถ้าเกิดคอร์รัปชันเยอะๆนะครับนักลงทุนไม่อยากมาและนอกจากนี้ยังทำให้เกิดปัญหาการเมืองนะครับเราทะเลาะกันส่วนหนึ่งวันนี้ก็ด้วยเหตุผลทางการเมืองว่าเราคิดว่านักการเมืองคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นถ้าคอร์รัปชันหนักข้อขึ้นประชาธิปไตยก็เป็นปัญหาและที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่จะต้องพูดถึงก็คือคอร์รัปชันนั้นมีผลบั่นทอนจริยธรรมของคนในสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ว่ากันว่าเป็นมะเร็งร้ายต่อสังคมจริงๆนะคะ
ใช่ครับจะไม่มีประเทศใดเลยนะครับในโลกที่เคยเป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้วก้าวไปสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วคือเป็นประเทศร่ำรวยขึ้นมาได้หากมีคะแนนคอร์รัปชันนะครับคะแนนการต่อต้านคอร์รัปชันอยู่อันดับแย่ๆนะครับเช่นต่ำกว่าสี่คะแนนเต็มสิบคะแนนแต่ว่าประเทศไทยนะครับไม่เคยมีคะแนนต่อต้านคอร์รัปชันเกินสี่คะแนนเลย
ค่ะ
ประเทศที่จะพัฒนาจากประเทศรายได้ปานกลางอย่างประเทศไทยไปเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้นะครับจะต้องปราบคอร์รัปชันให้ได้ด้วยนะครับ
เป็นความสำคัญอันดับแรกเลยนะคะที่จะหลุดพ้นจากความยากจน
เป็นปัจจัยชี้ขาดตัวหนึ่งเลยนะครับปัญหาหนึ่งนะครับที่เราเจอกันเยอะก็คือการเอาผิดกับผู้ที่ทุจริตคอร์รัปชันนะครับค่อนข้างทำได้ยากโดยเฉพาะที่มีตำแหน่งสูงเช่นนักการเมืองนะครับเท่าที่ผมจำความได้นะครับมีเฉพาะคุณรักเกียรติสุขธนะนะครับที่ถูกตัดสินคดีทุจริตยานะครับที่ถูกตัดสินจำคุกและทุกวันนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นักการเมืองท่านอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวัฒนาอัศวเหมนะครับในคดีคลองด่านคุณประชามาลีนนท์ในคดีของรถดับเพลิงซึ่งเพิ่งตัดสินไปไม่นานหรือคุณทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งมีหลายคดีมากเกี่ยวข้องกับเรื่องคอร์รัปชัน
ค่ะ
ทั้งสามท่านอยู่ต่างประเทศทั้งสิ้นนะครับยังไม่ต้องมาชดใช้กับคดีที่ตัวเองทำไว้นะครับ
ค่ะ
ก็มีแนวคิดดีๆนะครับจากศาสตราจารย์โรเบิร์ตคลิตการ์ดนะครับซึ่งมาประเทศไทยไม่นานมานี้นะครับท่านก็มีสมการที่มีชื่อเสียงมากนะครับว่าคอร์รัปชันมันขึ้นกับอะไรถ้าเกิดเราเข้าใจสมการนี้เราก็มีโอกาสแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันในประเทศไทยได้มากขึ้นครับท่านบอกว่าคอร์รัปชันคือตัว C นี่นะครับจะขึ้นอยู่กับสามตัวครับตัวแรกนะครับคือขึ้นอยู่กับตัว D discretion หรือว่าดุลพินิจนะครับถ้าดุลพินิจเยอะคอร์รัปชันก็จะเยอะถ้าเกิดข้าราชการสามารถตัดสินใจอะไรต่างๆได้ตามใจชอบนักการเมืองสามารถพิจารณาหลายเรื่องได้ตามใจชอบคอร์รัปชันก็จะเยอะนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สองก็คือ monopoly หรือว่าการผูกขาดนะครับถ้าการผูกขาดในเศรษฐกิจเยอะโอกาสที่จะมีกำไรมหาศาลมันก็เยอะมันก็ล่อให้เกิดคอร์รัปชันได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือตัว A นะครับตัวนี้เครื่องหมายติดลบนะครับแปลว่าถ้าเกิดตัว A หรือ accountability กลไกความรับผิดชอบสูงนะครับความโปร่งใสมากนะครับโอกาสจะเกิดคอร์รัปชันน้อยสมการนี้ก็บอกว่า C เท่ากับ D บวก M ลบ A นะครับ ซี ดี เอ็ม เอ คล้ายๆกับรุ่นโทรศัพท์มือถือนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังอาจจะได้จำกันง่ายๆนะครับแต่ว่าตัว A นั้นติดลบเพราะฉะนั้นถ้าจะลดคอร์รัปชันนะครับต้องจัดการกับสามตัวนี้นะครับอย่างแรกนะครับเราต้องลดดุลพินิจคือลดตัว D ถ้าเกิด discretion ดุลพินิจเยอะนะครับคอร์รัปชันจะเยอะเพราะฉะนั้นต้องลดดุลพินิจยกตัวอย่างนะครับเวลาธุรกิจไปขอใบอนุญาตจากหน่วยราชการบางครั้งใบอนุญาตนั้นกว่าจะออกนานมากธุรกิจก็อยากจะวิ่งเต้น
ค่ะ
เร็วๆนะครับเอาใบอนุญาตออกมาไวๆก็ต้องไปจ่ายเงินใต้โต๊ะกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกำหนดกรอบเวลาชัดเจนทำคู่มือในการพิจารณาว่าเงื่อนไขใดจะออกหรือไม่ออกใบอนุญาตให้โอกาสที่จะทุจริตคอร์รัปชันกันก็จะลดลงนะครับและกรณีที่หน่วยราชการไม่ออกใบอนุญาตให้คุณจะต้องอธิบายเปิดเผยเหตุผลว่าทำไมจึงไม่อนุญาตนะครับตัวที่สองนะครับก็คือเราต้องลดการผูกขาดจึงจะลดการคอร์รัปชันได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเอาเข้าถั่วเหลืองนะครับก็จะต้องมีโควต้านำเข้าโควต้านำเข้าทำให้เกิดการผูกขาดเพราะฉะนั้นจึงเป็นปัญหาว่ามีความเสี่ยงจะเกิดทุจริตคอร์รัปชันได้มีโควต้าลักษณะนี้ครับเป็นปัญหาจึงต้องยกเลิกโควต้าสินค้านำเข้าต่างๆนะครับรัฐเองควรจะยกเลิกการผูกขาดที่รัฐเข้าไปทำเองเช่นทุกวันนี้รัฐซื้อข้าวในโครงการจำนำข้าวมาแล้วก็เป็นคนขายข้าวออกไปเองเพราะฉะนั้นรัฐผูกขาดตลาดข้าวแบบนี้โอกาสเกิดคอร์รัปชันก็จะเยอะนะครับสุดท้ายนะครับประเทศไทยมีกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายแข่งขันทางการค้าเพื่อมาปราบการผูกขาดแต่ว่ากฎหมายนี้ใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วไม่สามารถ กล่าวโทษเอาใครเข้าคุกเข้าตารางหรือว่ากระทำลงโทษได้เลยนะครับสาเหตุสำคัญก็คือคณะกรรมการแข่งขันทางการค้านี้เป็นคณะกรรมการอยู่ใต้กระทรวงพาณิชย์มีนักการเมืองคือรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานจึงไม่สามารถเอาผิดกับใครได้เลยก็ต้องทำให้คณะกรรมการนี้เป็นอิสระให้ได้นะครับ
ค่ะฟังดูเหมือนกับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของกลไกในการตรวจสอบกระบวนการต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับการค้าเพื่อที่จะไม่นำไปสู่การคอร์รัปชันนะคะ
ใช่ครับและที่สำคัญเราต้องเพิ่มความโปร่งใสและกลไกความรับผิดชอบนะครับคุณณัฐฐาอยู่วงการสื่อก็ทราบดีว่าข้อมูลข่าวสารถ้าประชาชนรู้เห็นอะไรแบบรัฐนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันก็จะยากเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความโปร่งใส โดยการแก้ไขกฎหมายข้อมูลข่าวสารของทางราชการเรามีกฎหมายนี้มาแล้วแต่ว่าใช้ยากมากนะครับขอข้อมูลจากหน่วยราชการนั้นขอยากจริงๆนะครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาได้เห็นภาครัฐก็พยายามจะสื่อสารผ่านเว็บไซต์ผ่านออนไลน์ต่างๆตรงนี้ช่วยได้ไหมคะ
ก็มีข้อมูลจำนวนหนึ่งออกมาแล้วนะครับแต่ยังมีข้อมูลสำคัญสำคัญซึ่งยังขอดูยากนะครับเช่นโครงการจำนำข้าวนั้นจะขอดูว่าเหลือข้าวอยู่ในโกดังเท่าไหร่แค่นี้ก็ไม่มีใครทราบแล้วครับอันนี้เป็นปัญหาครับ
ค่ะ
รัฐควรจะเปิดให้สังคมเข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับที่ผ่านมาองค์การต่อต้านคอร์รัปชันนะครับได้เสนอบอกว่าเวลารัฐจะทำโครงการขนาดใหญ่ขอให้มีส่วนให้ภาคสังคมให้ภาคธุรกิจนะครับเข้าไปดูด้วยที่ผ่านมาเรื่องนี้ยังไม่ค่อยไปได้ไกลเท่าที่ควรนะครับข้อต่อไปนะครับก็คือทำอย่างไรให้คดีเรื่องคอร์รัปชันเป็นคดีที่ไม่มีอายุความนักการเมืองซึ่งหนีออกไปต่างประเทศแล้วหวังว่าหมดอายุความแล้วจะกลับมาจะได้เลิกทำแบบนี้อีกนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนะครับอยากจะเสนอแนวความคิดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญก็คืออยากให้ประเทศไทยนะครับเข้าไปเป็นสมาชิกนะครับของอนุสัญญาต่อต้านการให้สินบนของ โอ อี ซี ดี โอ อี ซี ดี เป็นองค์กรระหว่างประเทศแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีกระบวนการในการตรวจสอบไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันข้ามประเทศได้ดีถ้าประเทศไทยเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์กรนี้นะครับเราก็จะถูกตรวจสอบด้วยเพราะฉะนั้นการทุจริตคอร์รัปชันจะทำได้ยากขึ้นนะครับน่าสนใจนะครับว่าประเทศอย่างโคลัมเบียเข้ามาเป็นสมาชิกของสัญญาต่อต้านคอร์รัปชันของ โอ อี ซี ดี เรียบร้อยแล้ว
เขาตัดสินใจเข้ามาอยู่กับ โอ อี ซี ดี กี่ปีแล้วคะอาจารย์
เพิ่งเข้ามาต้นปีนี้นะครับแล้วที่จะตามเข้ามาก็คืออินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับซึ่งก็เป็นคู่แข่งของประเทศไทยในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเข้าไปเป็น
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกนะครับของอนุสัญญาต่อต้านคอร์รัปชันเขาก็จะมีความโปร่งใสนักลงทุนก็อยากจะไปลงทุนประเทศเขา
ค่ะ
กรณีประเทศไทยถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับผมคิดว่าประเทศไทยจะหมดเสน่ห์และคนไทยจะเดือดร้อนจากภัยทุจริตคอร์รัปชันครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาภายในประเทศนะคะที่อาจารย์เชื่อมโยงไปถึงสถานการณ์ใน Asean ด้วยถ้าไทยยังไม่ตื่นตัวกันก็จะยิ่งตามประเทศเพื่อนบ้าน Asean ไม่ทันนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ ทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้ค่ะ